สนับสนุนโดย กทปส สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Young at Heart Show The Stronger เราคุยกันถึงเรื่องของโรคอัลไซเมอร์นะคะ ครั้งก่อนหน้าเราคุยกันถึงเรื่องของสาเหตุอาการต่างๆ ที่เราจะเช็คได้ว่าคนนี้เนี่ยสุ่มเสี่ยงกับการเป็นอัลไซเมอร์ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของการรักษาการดูแลการชะลอ พูดคุยกันค่ะกับทางด้านของนายแพทย์คณินชนะกุลนะคะ อายุรแพทย์ด้านโรคระบบประสาทจากโรงพยาบาลวิชัยยุทธค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คราวที่แล้วคุยกันไปค่ะคุณหมอเรื่องของอัลไซเมอร์
ครับ
<laughs> ฟังแล้วน่ากลัวมาก
ครับ
ถ้าอายุมากขึ้นแล้วเป็นมันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราไม่หาคุณหมอ
ใช่ครับ ครับ
นอนติดเตียงและสุดท้ายก็อาจจะเสียชีวิตลง เพราะว่าเราก็จะลืม
ครับโรคแทรกซ้อนต่าง ๆ ครับ
ทานอาหารไม่เป็นกลืนไม่เป็นนะคะ
ครับ
แล้วก็โรคแทรกซ้อนต่างๆ ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วก็อุ๊ยฉันไปหาคุณหมอดีกว่า
ครับ
คุณหมอจะมีการตรวจการพิเคราะห์ต่างๆยังไงคะ
ครับ ก็เราก็จะมีการซักประวัติว่าอาการของเขามีอะไรบ้างเข้าข่ายที่เราสงสัยไหมนะครับ
อือฮึ
มีการทดสอบความจำ ทดสอบการทำงานของสมอง ซึ่งเรามีเป็นเหมือนกับเป็นตาราง หรือว่าเป็นแบบทดสอบง่ายๆซึ่งทางสมาคมโรคสมองเนี่ยเราก็ทำไว้แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็น standard ก็พอทำได้ง่ายๆ แล้วก็มีการตรวจร่างกายทั่วไปเพื่อหาโรคอื่นที่อาจจะคล้ายกัน
ค่ะ อืม
พอจากการตรวจร่างกายเสร็จ ถ้าเราประเมินว่ามันน่าสงสัย ก็อาจจะมีการตรวจเลือดในบางอย่างนะครับ
อืม
แล้วก็มีการเอ็กซเรย์สมองนะครับ ซึ่งเอ็กซเรย์สมองก็อาจจะเพื่อหาสาเหตุอื่นร่วมด้วย หรือส่งไปสแกนบางอย่างเพื่อหาสารผิดปกติในสมองโดยตรง
อือฮึแล้วสมมุติว่าเราตรวจแล้วคนนี้มีแนวโน้มเป็นเขามี
ครับ ครับ
step ไหมคะของอัลไซเมอร์เขาแบ่งเป็นยังไง
อาใช่ครับ ก็ที่จริงถ้าแบ่งคร่าวๆเลยก็เป็นน้อยกลางมาก ถ้าน้อยก็คือแทบจะไม่รู้เลย แทบจะดูไม่รู้เลยว่าผิดอ่า
แฝงแฝง
อาจจะนิดหน่อย อาจจะหลงลืมอะไรนิดหน่อยเนี่ยอาจจะไม่รู้เลย
อือฮึ
ถ้ามากสุดๆก็ง่ายสุดมันก็คือนอนอยู่กับเตียงแล้ว
อืม
ไม่ค่อย ไม่ค่อยทำอะไรแล้ว ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นช่วงที่ยุ่งที่สุด ก็คือจะหลงบ้างลืมบ้างวุ่นวาย
คือ
เพ้อทำนู่นทำนี่ผิดบ้างอะไรเงี้ย
อือฮึเพ้อกลัวคนมาทำร้ายเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น
ซึ่งอันนี้จะวุ่นวายพอสมควร เห็นอ่า ใช่
อือฮึแล้วก็ประเภทแบบทานข้าวเองไม่เป็นอาบน้ำเองไม่เป็นนี่ก็ขั้นไหนคะ
อืม อันอันคือก็จะเริ่มท้ายๆเลยครับ ก็คือเขาจะเริ่มใช้ช้อนไม่เป็นแล้ว อ่า คือตะเกียบก็ใช้ไม่เป็น ช้อนใช้ไม่เป็น
โอ้ทีนี้การรักษาของคุณหมอเอาตั้งแต่แบบระดับง่ายกลางแล้วก็มาก
ครับ อา การรักษาก็แบ่งเป็นการรักษาที่เฉพาะเจาะจงเช่น
ค่ะ
เอ่อ สมมุติถ้าไม่ใช่อัลไซเมอร์เป็นโรคของเนื้องอกเส้นเลือดแตกเส้นเลือดตีบก็อาจจะต้องมีการผ่าตัด
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นอัลไซเมอร์การรักษาเฉพาะเจาะจงก็คือการให้ยา
อือฮึ
นะฮะซึ่งมีอยู่ไม่กี่ตัวใน ในปัจจุบันนี้ แต่เขาก็มีการพยายามคิดค้นเรื่องวัคซีนซึ่งยัง
อือฮึ
ยังไม่สำเร็จนะครับ หรือแม้แต่สเต็มเซลล์อะไรก็ยังไม่สำเร็จตอนนี้ยายังเป็น
ค่ะ
main หลัก ส่วนที่เหลือไม่ใช่ยาก็คือการรักษาประคับประคองอย่างอื่น เช่น ถ้าเกิดว่าเราให้เขาได้เล่นเกมคิดเลขฝึกสมองอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
การให้เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ป้อนข้าวเขาทุกครั้งให้เขาป้อนเอง
เขาจะได้ฝึกเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับเสื้อผ้าอย่าไปติดกระดุมให้เขาเราก็ต้องให้เขาพยายามติดเอง
เหมือนเขาเป็นเด็กเลยนะคะ
เขาเขาสมองฝ่อลงมันจะกลับไปเป็นเด็กนั่นเอง ส่วนใหญ่ญาติก็จะบอกมันช้านะหมอมันกว่าจะกินกว่าจะทำอะไรหนูก็เลยทำให้หมดเลย
อืม
ซึ่งอันนั้นไม่ดี
อืม อืม ต้องให้เวลาเขาหน่อยอือฮึ
ไม่ดี ใช่ครับใช่
แล้วยาทานต้องทานทุกวันไหมหรือยังไง
เอ่อบางชนิดทานวันละสองครั้งบางชนิดทานวันละครั้งด้วย
ซึ่งยาต้องทานไปตลอดชีวิต
เพราะว่าโรคมันจะแย่ลงเรื่อยๆงั้นยาส่วนใหญ่มันต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม อือฮึ ค่ะ อ่ะ แล้วค่ะคุณผู้ชม นี่คือเรื่องของโรคอัลไซเมอร์นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะจบไปขออนุญาตเพิ่มอีกหนึ่งคำถามสำหรับคนที่ดูแลคุณหมอ
อ่า
คือคนที่ดูแลเนี่ยต้องใจเย็นมากมีคำแนะนำไหมคะ
ใช่ครับใช่ คือผมมักจะบอกว่าต้องเข้าใจเขาว่าสิ่งที่เขาเป็นเขาไม่ได้แกล้ง
อืม
นะบางคนก็ไม่รู้ก็คิดว่าเขาแกล้งบ้าง
อืม
หรืออย่างบางทีถ้าเขาเห็นผีเนี่ยแล้วเราตกใจเรากลัวไปเขาด้วยก็มักจะอยู่กับเขาไม่ได้
อ
เราก็ต้องเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นเองมันเป็นการตาฝาดภาพหลอนซึ่งมันไม่ได้มีจริงถ้าเราพอเข้าใจ
ืม
แล้วก็ให้เวลากับเขาเนี่ยผมว่าก็จะช่วยเขาได้เยอะ
อือฮึก็คือความใจเย็น
นะ
ความเข้าใจเป็นสำคัญ
นะความเข้าใจเขาเป็นสำคัญฮะต้องใจเย็นต้องเข้าใจเพราะส่วนใหญ่พอเอาเข้าจริงเราก็เข้าใจแหละเจอแบบนี้ใครก็โมโหใครก็หงุดหงิด
อือฮึ อือฮึ ค่ะนะคะ
นะครับ
การป้องกันก็อย่างที่คุณหมอบอกไปต้องมีกิจกรรมให้มากหน่อย
ครับ ใช่ให้เขาได้ทำเองบ้างครับ
อือฮึค่ะ คนที่ยังไม่เป็นเลย แต่ว่า โอ้โห ปู่ย่าตายายเป็นมาก่อน
ก็ ก็มีแนวโน้มฮะแต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคนหรอกอืม
อือฮึ ค่ะก็พยายามทำกิจกรรมให้หลากหลาย
ใช่ฝึกสมองไว้เรื่อยๆครับ
อือฮึค่ะ แล้วก็รีบหาคุณหมอถ้ามีอาการที่ผิดปกติเกิดขึ้นนะคะ
ครับถ้าสงสัย
วันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ